ถาดตัวใหม่ เป็นถาดรองน้ำอ้อยตัวใหม่นะครับ ทำมาตัวนี้เสริมให้ มีความลาดเอียงเวลาเราใส่เข้าไป เนี่ยใส่ตัวนี้ปึ๊บ เอาใส่ด้านนี้ปึ๊บ ใส่เข้าไปปั๊บ มันจะมีความลาดเอียงเพราะว่า นี่ตัวนี้มันค้ำไว้ อันนี้เครื่องแรก <laughs> พี่ได้เครื่องแรกพี่ได้ถาดอันแรกเลยแต่เดี๋ยวคนต่อไปอีก คนต่อไปก็จะได้แบบนี้ทุกถาดใช่แบบนี้ทุกถาดเพราะนี้เป็นล็อตแรกที่ทำถาด
ก็จะได้แบบนี้นะ
ตัวใหม่
ครับ
หรือใครที่ อยากได้สั่งแต่ถาดก็ได้นะ <laughs> ใครที่อยาก
เออ
ซื้อเครื่องมาอยากได้ถาดเพิ่มสั่งได้
ติดต่อเข้ามาใช่ไหมสอบถามราคา
ติดต่อ <laughs> ส่วนอันนี้ก็ปรับปรุงไปตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้วรุ่นปีแล้วก็คือแผ่น support รองรับไอ้ชั้นอ้อยที่มันโผล่มาก็ทำมาชิด กับ ลูกกลิ้ง ชั้นอ้อยถูกบีบคั้นมาก็ slope ลงมาตรงนี้มาเลยไม่ม้วนลงไปอันนี้เป็นรุ่น F5